โอ้โห มาค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับลูกสาวหล่า Channel อีกคือเก่าเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้พุ่นน่ะพากินตำบักหุ่ง อยากแฮง เส้นก๋วยเตี๋ยว เอ้ย เขาเรียกเส้นหยัง เส้นเกาหลี มันบ่ดูดน้ำดีอะ เส้น ผักก็บ่มีหยัง แต่สะตอกับผักกระเฉด มื้อนี้อยาก โอ้ย แกะยากมาก สะตอ ตำเผ็ดๆ เลยพุ่น กินให้แซ่บต้องม้วนเข้าไปเลยเพิ่นว่า ปาด หิวแฮง เสือหิว หน้าก็มันเงียบๆ อยู่ ลืมเอาน้ำมา เป็นยังฮ้อนๆ เส้นก็หัก ปรุงมา ขออนุญาตลุกไปเอาน้ำมากินจักหน่อยก่อน ไปกินทีหลัง เสร็จก่อน เผ็ดคักๆ เด้อ โอ้ กินกับสะตอแซ่บนะ เหงื่อก็ปดออกมานะ เด้อกินนำกัน เลือกอะ ป้าเบิ่งเหือ เป็นเม็ดๆ อยู่ จะแนวฮ้อนๆ กินน้ำอยู่บ่ เด้อ มากินน้ำก้นก็ได้ ป้าเหงื่อออกคักแท้วะ เทิงเผ็ดเทิงฮ้อน ผัดเส้นกับฮ้อนๆ ลูกชายอยากนำบ่กล้าเข้ากล้อง กินผักตังม่วนที่มันยังแซ่บ โอ้ เส้นฮ้อน มันเย็นอยู่ เส้นอันนี้แซ่บเลยอะ เส้นหยังเนาะ เส้นเกาหลี มันเป็นใสๆ มันบ่อมน้ำ เหมือนเส้นแก้วอะ กินน้ำบ่ มาย่างผ่านกล้องมา ขายาวๆ เพิ่นอยากแล้วบ่กล้าเข้ากล้อง <laughs> ถ่าจักครู่ แบบนึง แซ่บเด้อ เส้นอันนี้พร้อม มันเข้ากับตำบักหุ่ง
เส้นมันดูดมา
มันบ่หลุดแล้ว เส้นมันเป็นเส้นคือเส้นแก้ว โอ้ย เย็นเด้ เปิดตู้เย็น มันยังร้อนอยู่ พุ้นอ่ะ ถ้าแม่นเอาไปเฮ็ดเส้นข้าวปุ้นคือสิคัก เพิ่นอยาก <laughs> ว่าละแม่ ย้านกล้อง
ไม่ได้ย้าน
เดี๋ยวจะเอาไปปั่นอ่างกิน ป้าเบิ่งเหื่อพุ่นน่ะ นางงามย้านกล้อง
บ่ได้ย้าน กล้องบ่สวย เลยบ่อยากเข้า
กล้องบ่สวย นางงามย้านกล้อง
บ่ได้ย้าน
กินกับอันนี้จ้ะ แซ่บอยู่สตอนี่ เส้นอันนี้ ไม่เฮ็ดเป็นเส้นข้าวปุ้นคือสิแซ่บ เป็นอันใส่น้ำข้าวปุ้นนะ มันเป็นเส้น มันบ่อมน้ำ มันบ่ดูดน้ำ เส้นเคี้ยวกรึบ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 ดี ถุงหนึ่งก็แพงอยู่
ถุงหนึ่งจักบาท
แพงอยู่ แต่ว่าเส้นมันแซ่บดีอะ มันคล้ายๆเส้นอูด้งนี่แหละ
บ่แม่น โอ้ เผ็ด
บ่เห็นเผ็ดเลย พริกหลายซื่อ ป้า เหงื่อฝุดออกแฮงแล้วมัน เริ่มอิ่มแล้ว ตาย บ่ไหว มันฮ้อน พัดลมก็บ่ได้เปิด นี่กินกับแซ่บ บ่กินยาวดอก มันฮ้อน ป๊าด ฮ้อนอีหลีอีหลอได้อบัดนี้ ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กับลูกสาวหล่านี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า